ไหลเข้ามาเพิ่งเก็บของเมื่อกี้อ่ะ
มันไม่ยอมมา
โทรไปหามันบอกไม่ได้มา
ไม่ได้ระบาย
เก็บน้ำไว้
แต่ตอนนี้เนื่องจากตรงนี้เป็นเทือกเขาใหญ่ทั้งหมดฝนตกในเขาใหญ่ มันก็จะลงปราจีนจะเป็นอย่างนี้ทุกปีตรงนี้
การณขณะนี้นะครับ ปัจจุบันนี้บริเวณชุมชน ตรงนี้เรียกว่าชุมชนตลาดเก่าของอำเภอกบินทร์บุรีนะครับ ก็มีน้ำ ล้นตลิ่ง มาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ซึ่งทำให้มีผลกระทบกับบ้านเรือนเกษตรกรนะครับ ก็บ้านเรือนประชาชนบางส่วนนะครับ คราวนี้ทาง ท้องถิ่นเองหรือว่าทางจังหวัดก็ได้เข้ามาดูแลตั้งแต่เมื่อคืนนี้ร่วมกับทางโครงการชลประทานปราจีนบุรีโครงการส่งน้ำสาบางพวงนะครับก็โครงการส่งน้ำสานฤบดินทร์จินดานะครับ ในส่วนของกรมชลประทานเองโดยท่านผู้บริหารกรมคือท่านอธิบดีกรมชลประทานท่านรองอธิบดีฝ่ายบำรุงรักษา ท่านก็ มีความห่วงใยในพื้นที่ก็ได้สั่งการให้ทางสำนักงานชลประทานที่9นะครับเข้ามา ช่วยดูแลในพื้นที่ในส่วนของกรมชลประทานก็คือ ตอนนี้ในการบริหารจัดการน้ำก็คือเรา ไม่
นั่งกินข้าวอยู่ ถ้าไลน์ไม่อ่านไลน์ไม่อ่านโทร
ตกเรือ
แล้วหนูจะเอารถเครื่องไป
ต้องการน้ำ